เรื่องเงาแห่งอดีตกาล คืนหนึ่งในหมู่บ้านโบราณกลางหุบเขา เด็กหนุ่มชื่อก้องต้องเดินกลับบ้านคนเดียวหลังจากช่วยยายของเขาเก็บสมุนไพรในป่า ทางเดินลัดเลาะไปตามซากปรักหักพังของวัดเก่าที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ยามค่ำคืน อย่าเดินผ่านวัดร้างนะลูก ยายเคยเตือนเขาเสมอ แต่คืนนี้เขาต้องรีบกลับก่อนพายุจะมา เมื่อก้องเดินเข้าใกล้เจดีย์หินเก่าๆ ท่ามกลางแสงจันทร์สลัวดูคล้ายเงาคนยืนอยู่ เขาชะงัก มองดูดีๆ แล้วพบว่ามันไม่ใช่เพียงเงาธรรมดา แต่มันขยับ เงานั้นเริ่มค่อยๆ ก่อตัวเป็นหญิงสาวนุ่งโจงกระเบน ผมยาวดำขลับ แต่หน้าของเธอซีดเผือด ดวงตาว่างเปล่าราวกับไร้วิญญาณ ช่วยข้าด้วย เสียงกระซิบเย็นยะเยือกดังขึ้น ก้องตัวแข็งทื่อหัวใจเต้นแรง หญิงสาวผียืนชี้ไปที่พื้นข้างเจดีย์ ก้องสังเกตเห็นบางอย่างโผล่ขึ้นมาจากดินเป็นสร้อยทองเก่าแก่ ฝังอยู่กับกองกระดูก ก้องตัดสินใจขุดขึ้นมา และทันใดนั้นลมพัดแรงจนต้นไม้เอนลู่ หญิงสาวค่อยๆยิ้ม ดวงตาเริ่มมีแสง ก่อนจะเลือนหายไปพร้อมกับเสียงแผ่วเบา ขอบใจ รุ่งเช้าก้องเล่าให้ยายฟัง ยายหน้าซีดเผือด เจ้าเจอแม่นวล นางถูกฝังไว้พร้อมสร้อยทองของครอบครัว แต่ไม่มีใครรู้ สุดท้ายก้องนำสร้อยไปถวายวัด เพื่ออุทิศให้ดวงวิญญาณแม่นวล ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครเห็นเงาลึกลับที่วัดร้างอีกเลย